สปกนะครับผมไม่ใช่โฉนดที่ดินนะครับโฉนดที่ดินมีแค่ประเภทเดียวเท่านั้นนั่นคือสนสสี่นะครับนะปัจจุบันใช้นสสี่จนะครับหัวโฉนดอ่ะมันจะเรียกว่าโฉนดที่ดินนะเป็นประเภทเดียวเท่านั้นนะครับผมที่เรียกว่าโฉนดที่ดินนะครับประเภทอื่นไม่ใช่นะครับครุฑเขียวนสสามกนสสามกครุฑดำหรือว่าภวทห้าไม่ได้เรียกว่าโฉนดนะครับผมนะไปดูหัวกระดาษนะครับผมนสสามกเขาจะเรียกว่าหนังสือการเข้าทำประโยชน์อะไรประมาณนี้ครับผมนะโฉนดที่ดินมีแค่ประเภทเดียวเท่านั้นครับผมนสสี่นะส่วนสปกเนี่ยที่เห็นเป็นครุฑตาสีแดงนะหลายคนยังเข้าใจผิดนะครับผมนะ อันที่มีครุฑสีแดงไม่ได้หมายความว่าเจอครุฑสีแดงปุ๊บเรียกโฉนดไม่ใช่ครับโฉนดที่ดินมีอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผมนะคือนสสี่นะครับผมนะคือโฉนดที่ดินเนี่ยมันเรียกว่าการแสดงกรรมสิทธิ์คือว่าเรียกเจ้าของอะนะเรามีเจ้าของอะเอกชนเนี่ยเป็นเจ้าของเองนะครับผมนะเรียกว่าโฉนดนะครับผมนะ ส่วนชาวบ้านนะครับผมเขาก็จะเรียก ภาษาชาวบ้านสปกเขาจะเรียกว่าโฉนดที่ดินของทางรัฐอ่าโฉนดของหลวงอันนี้ก็ผมผมก็ผมก็ได้ยินมาบ่อยนะครับผมนะแต่ผมนะยศเหยี่ยวที่ดินนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้จะพาแชร์ประสบการณ์นะครับผิดถูกขออภัยนะแต่ผมก็ ข้อมูลเนี้ยคือได้มาจากพนักงานกรมที่ดินนะครับผมนะแล้วก็สอบถามหลายคนนะจากช่างรังวัดนะครับผมนะอ่าที่ผมทำมาหลายปีอย่างเงี้ยคือผมก็คุกคีมาพอสมควรนะครับผมนะวันนี้ก็อยากจะมาแชร์กันใครมีอะไรเพิ่มเติมใครมีอะไรเสริมนะครับผมลองแชร์เพิ่มได้นะครับผมนะสปกหรือว่าสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนะครับย่อมาจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมนะครับผมนะ ข้อแตกต่างระหว่างสปกกับโฉนดครุฑแดงก็คือหัวโฉนดอย่างที่ผมบอกนะครับหัวโฉนดทางด้านขวาบนนะครับครุฑแดงจะเขียนว่านส แล้วก็จุดด้วย C นะแล้วก็จะมีตัวอักษรไทยนะครับผมเมื่อก่อนเขาใช้กอไก่ขอไข่อะไรเนี่ยปัจจุบันก็ใช้จอจานนะครับผมนะไอ้กอขอคองอจอเนี่ยคือแสดงความเก่าใหม่ของโฉนดนั่นแหละครับผมปัจจุบันใช้จอจานแต่สปกเนี่ยคือหัวโฉนดทางด้านขวาบนจะไม่ได้เขียนว่านสสี่นะครับจะเขียนว่าสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนะฉบับเก่าๆหน่อยก็จะเขียนวงเล็บผู้ถือแล้วก็สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเนาะส่วนหัวโฉนดตรงกลางนะครับผมนะถัดด้านล่างจากครุฑเนี่ยอ่ามันจะเขียนว่าหนังสืออนุญาตใช้ทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนะสปกนะแตกต่างจากโฉนดชัดเจนครับนะไอ้นสสี่เนี่ยคืออ่าข้างตรงกลางเหมือนกันนะครับผมข้างล่างครุฑเขาจะเขียนว่าโฉนดที่ดินนะหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์เอออันนี้ชัดเจนนะครับผมมันแตกต่างกันชัดเจนนะครุฑครุฑสีแดงเหมือนกันแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะต้องลองดูดีๆนะครับผมนะสปกนะครับรัฐเขาออกมาเพื่อให้คนมีฐานะยากจนนะครับผมนะอ่าไปขอที่ดินมาทำกินได้นะแต่ว่า ไอ้ที่ดินสปกเนี่ยคือเขาระบุไว้ชัดเจนนะรัฐบาลเขาระบุไว้ชัดเจนนะเขาระบุเป็นพระราชบัญญัติเลยนะครับผมนะว่าใช้เพื่อการเกษตรกรรมได้นะครับผมนะใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้นะอ่าของของชื่อของชื่อผู้ที่ไปขอเท่านั้นนะอ่าคนอื่นนะครับผมนะจะมาใช้ไม่ได้นะครับผมนะตรวจสอบถ้าเขาตรวจสอบเจอนะครับโดนยึดนะครับนะโดนยึดคืนเลยเราจะไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้ถือที่ดินสปกนะครับเราต้องใช้ทำประโยชน์ในการทำเกษตรกรรมนะครับผมอ่าปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงสัตว์นะครับผมนะอ่าทำประโยชน์ไปเลยให้เขาเห็นนะครับนะอ่าปลูกบ้านปลูกที่พักอาศัยได้ครับผมนะแต่ว่าตามสมควรนะห้ามขุดบ่อนะห้ามขุดบ่อเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับผมแล้วดินที่ขุดไปเนี่ยคือก็ห้ามออกไปไหนนะครับผมเพราะเขาถือว่าเป็นทรัพย์สินของหลวงนะมันอยู่ในที่ดินนั้นห้ามเอาดินออกไปไหนขุดได้แต่อย่าขุดเยอะนะ ที่ดินสปกนะครับซื้อขายไม่ได้นะครับนะไม่ถูกกฎหมายนะแต่สามารถโอนให้ทายาทได้ครับผมนะเขาจะมีลำดับกันอยู่นะครับผมในการโอนนะครับผมผมจับลำดับเป๊ะๆไม่ได้นะแต่ว่าลำดับแรกคือคู่สมรสอ่าเราอ่ามีเราขอ เราขอสิทธิ์แล้วเนี่ยเป็นชื่อเราอ่าเราสามารถจะโอนให้คู่สมรสเราได้อ่ะแล้วก็โอนให้บุตรเป็นลำดับต่อไปนะเพราะว่าคู่สมรสเนี่ยต้องมีสิทธิ์ก่อนเพราะว่ามีสิทธิ์เหนือบุตรใช่ไหมเพราะว่าเขาต้องดูแลบุตรนะอ่าพอแสดงวุฒิภาวะก็เป็นคู่สมรสก่อนอันที่สามนะลำดับที่สามถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นบิดามารดาของผู้ถือสิทธิ์ลำดับที่สี่พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันแล้วก็อันดับที่ห้าคือหลานดินสปกราคาโคตรถูกเลยนะครับผมเห็นบางเจ้านะมีสวนผลไม้พร้อมและไร่ละห้าหมื่นนะแต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับผมนะมียิงกระต่ายมาหลายรอบแล้วครับผมทะเลาะเบาะแว้งกันมาหลายรอบแล้วสปกนะครับผมนะมันมันซื้อขายไม่ได้แตกต่างจากโฉนดที่ดินนะครับผมเพราะว่าโฉนดที่ดินเนี่ยเรานะผู้ถือชื่อในโฉนดนะเป็นเจ้าของแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์จะทำอะไรก็ได้แตกต่างจากสปกนะครับผมที่รัฐเป็นเจ้าของนะรัฐแค่อนุญาตให้เราเข้าทำนะครับผมนะเราไม่ได้เป็นเจ้าของบางเคสที่มาปรึกษานะครับผมแอบไปซื้อสปกมาเพราะว่าราคามันถูกจริงนะครับผมถูกกว่าโฉนดที่ดินเยอะเลยนะครับผมห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเอาง่ายๆถ้าโฉนดขายไร่ละ สองแสน สปกก็ขายไร่ละ สองหมื่น ประมาณนั้นนะครับเนาะอ่าแต่ว่านะครับผมนะเคยมีการฟ้องร้องกันมาแล้วนะครับผมนะอ่าคนอ่าคนเนี่ยคนคนขายสปกเนี่ยเขาก็ขายให้กับผู้ให้กับผู้ซื้อที่เขาอยากจะซื้อครับผมนะอ่าเขาก็บอกผู้ซื้อแหละว่าบอกลูกบอกหลานแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะแจ้งเรียบร้อยนะแล้วก็ทำสัญญากันซื้อขายพอผ่านไปไม่กี่ปีครับผมนะผู้ที่ทำการขายให้เนี่ยที่เป็นเอ่อที่ที่มีชื่ออยู่ในอยู่ในสปกเนี่ยคือเขาเสียชีวิตอ่าลูกหลานนะครับผมเขาก็ยื่นสิทธิ์เลยนะครับผมในการขอครอบครองต่อนะครับผมนะอ้าวทีนี้ทำยังไงล่ะผู้ซื้อเขาซื้อไปแล้วนี่เนาะอ่ ทีนี้ลูกหลานเขาก็ฟ้องเลยครับผมนะฟ้องทีนี้ศาลตัดสินนะครับผมอ่า ไม่ให้นะทั้งสองฝ่ายเขายึดคืนเลยนะครับผมเท่ากับว่าไอคนหลานก็ไม่ได้ไอคนที่ซื้อไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ทั้งคู่เลยนะครับผมนะเคยมีมาแล้วนะครับผมนะเออตัดสินใจได้ดีถูกก็จริงแต่ความเสี่ยงก็สูงเช่นกันนะแต่ว่ามันสามารถออกโฉนดได้นะแต่ว่ามันเป็นบางเขตเท่านั้นครับไม่ใช่ว่าสปกทุกใบจะออกโฉนดได้นะมันเป็นบางเขตเท่านั้นนะครับผมลองติดตามข่าวสารกันนะเขาจะมีประกาศอยู่บ้างเขาจะ จะมีประกาศอยู่เรื่อยๆนะครับผมว่าว่าเขตไหนนะแต่ไม่ใช่ทุกใบนะที่ออกโฉนดได้นะครับใครเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับผมลองคอมเมนต์ลองมาแชร์กัน